สวัสดีครับ FC แฟนคลับ แฟนหมอลำทุกท่านนะครับ โอ้โหนะครับ FC ทุกท่าน เรียกได้ว่าคดีพลิกกันเลยทีเดียวนะครับ FC ทุกท่าน สาเหตุที่หมอลำฉาวติดที่ตม.นั้นนะครับ สาเหตุก็ไม่มีอะไรมากมายเลยนะครับ แค่นางสื่อสารภาษากับทางเจ้าหน้าที่ไม่ได้นะครับ FC ทุกท่าน เธอพูดภาษาอังกฤษไม่เป็น ก็เลยเกิดปัญหาถูกตม.กักตัวไว้ เพราะว่าสื่อสารกันไม่ได้นะครับ แต่เธอก็ออกมาโวยวายรับบทผู้ถูกกระทำนะครับ หาว่าถูกกลั่นแกล้งถูกร้องเรียนบ้างนะครับ เออนะครับ สื่อสารภาษากับเจ้าหน้าที่ไม่ได้ ก็เลยถูกเจ้าหน้าที่ตม.กักตัวไว้นะครับ เพื่อตรวจสอบเอกสารนะครับ ว่าถูกต้องหรือไม่นะครับ เรียกได้ว่าเธอนี่สะตอมาทั้งสวนเลยนะครับ FC ทุกท่าน รับบทผู้ถูกกระทำนะครับ รำไม่ดีก็โทษปี่โทษกลองนะครับ ชอบชี้มือไปทางอื่น โทษนั่นโทษนี่ แต่ไม่เคยโทษตนเองเลยนะครับ FC ทุกท่าน โดยเพจบักเปียกก็ได้แชร์โพสต์นะครับ ได้มีข้อความบอกว่า ตามนี้นะคะ บ่มีไผไปแกล้งเธอดอกจ้าหญิงนะครับ ซึ่งทางผู้จัดก็ได้ชี้แจงแบบนี้นะครับ บอกว่า เยอะแยะได้วีซ่า BC สวิส 40 วันด้วยซ้ำ รอบนี้คือได้มากกว่าทุกกลุ่มศิลปินที่เคยยื่นให้นะครับ ประเด็นคือคิวแรกคือให้ไปลงที่เดนมาร์ก ทีมดูแลบินคนละไฟลต์กันด้วยนะครับ ซึ่งน้องๆเดินทางกันเองเลยเป็นห่วงเรื่องการแปลภาษากับการสื่อสารกันผิดพลาดทางตม.แค่รอเช็คเอกสารต้นทางของสวิสโทรยืนยันทางนานาเจ้าของบริษัท ซึ่งเป็นผู้ว่าจ้าง การันตีเรื่องเอกสารและทรัพย์สินว่ามาทำงานจริงนะครับ เมื่อพร้อมเขาก็ปล่อยตัวค่ะ ไม่ได้น่ากลัวอะไรหรอกนะครับ ตำรวจตม.ที่นี่มีแต่คนน่ารักนะครับ FC ทุกท่าน แต่ถ้ามาวีซ่าท่องเที่ยวแล้วเจอตรวจสอบว่ามาแอบทำงานนะครับ แอบรับงาน หรือมีการกลั่นแกล้งเกิดขึ้นนะครับ อันนั้นเตรียมตัวกลับบ้านได้เลยค่ะนะครับ ฉะนั้นมีวีซ่า BC ทำงานคืออุ่นใจ คือเรามาทำงานถูกต้องนะครับ และคำนวณรายได้ส่งจ่ายภาษีถูกต้อง อีกอย่างนานาไม่ได้รับยื่นวีซ่าเป็นธุรกิจ หรือการันตีให้ใครมั่วซั่วนะคะ ขอแจ้งไว้ก่อน เพราะค่าลายเซ็นแพงมากนะครับ FC ทุกท่าน นี้ยอมรับว่าเรื่องยื่นเอกสาร BC เอกสารฉันไม่เป็นสองรองใครในฝั่งยุโรป โม้ได้แล้วนะ มีเรื่องเล่าตลอด แฮชแท็กชีวิตสนุกดีนะ นะครับ FC ทุกท่าน นี่แหละครับ ความจริงโผล่นะครับ จึงทำให้ชาวเน็ตนี่หัวเราะกันสนุกสนานเลยนะครับ ด้วยความโบ๊ะบ๊ะของหมอลำท่านนี้นะครับ อะไรนิดอะไรหน่อยก็รับบทผู้ถูกกระทำนะครับ ชี้มือชี้ไม้ไปทางอื่น หาว่าถูกกลั่นแกล้งอย่างโน้นอย่างนี้นะครับ ไม่เคยโทษตนเองเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ เป็นพฤติกรรมที่จำเจมากๆเลยนะครับ สำหรับหมอลำคนนี้นะครับ FC ทุกท่าน เราไปอ่านคอมเมนต์ของชาวเน็ตกันนะครับ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับ กับโพสต์นี้ของบักเปียก CH นะครับ โดยคอมเมนต์แรกบอกว่า การกินคอระยะยาวนานอาจทำให้สมองฝ่อนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจบบอนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคนปึกถูกกระทำอีกแล้วจ้านะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสำคัญ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่านะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเขินแย่เลยที่นี่นะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคุณครูคะ มีประธานกลุ่มเบี้ยคนชราบางคนตอแหลค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่านะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าตลกนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าขายอ้อ แต่ก็เลยเป็นไปทั่วเนอะ โอ้ย สมองนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไม่เข้าใจว่านางเอาความคิดนี้มาจากไหนนะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าปึกแล้วปึกอีก ฮ่าฮ่าฮ่านะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าปึกแล้วปึกอีก นึกว่าปึกแต่กับบักจุดจุดจุดนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าแม่นจ้านะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าก็นางพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลยก็ต้องโดนบ้างอยู่แล้วนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่านี่อยู่สวิสยังโดนกักตัว พาร์ท B ทำงานจ่ายภาษีถูกต้องตามกฎหมาย ฉันโดนถามตลอดค่ะ ที่คนเอเชียและไทยโดนถามกักตัว ตรวจหนัก เพราะวันที่ 4 กรกฎาคม เวลายุโรปทาง ตม. เยอรมันซึ่งใกล้กับประเทศสวิสจับสาวไทยขนทอง 1 ล้านยูโรได้นะครับ นับจากวันนี้ไปทุกคนที่เป็นเอเชียจะถูกตรวจถามทุกเคส วงเล็บรวมกูด้วย ฮ่าฮ่าฮ่านะครับ อ่านข่าวทางยุโรปบ้างเด้อ ฉันมีทนายสวิสสองคน อย่ามาหาเรื่องกันเด้อ FC Repair นะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไม่มีใครกลั่นแกล้ง แต่เรียกกระแสว่าขนาดมาทำงานยังโดนกระทำ ติ่งเฒ่าๆ จะได้สงสารนะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเขาก็จะแถไปอีกแล้วคะ คนไม่ยอมรับความจริงนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอีพวกอคติคิดแต่เรื่องชั่วๆ กรรมเขาเลยไม่ให้ผ่านนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรดาชาวเน็ตนะครับ ที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในโพสต์นี้ของบักเปียก CH นะครับ FC ทุกท่าน